สบายดีพ่อแม่พี่น้องที่อยู่ในลาวและยุต้างประเทศนะแล้วก็สบายดีพ่อแม่พี่น้องเอฟซีทางฝั่งไทยเพื่อสุขุสุขคนนะเมื่อนี้ค่อยมีเรื่องจะมาให้พกกระเบิงนะเป็นเอฟซีหลายคนที่แซมมาคือกันนะก็คือมีคนลาวฮะลนะ่ะเนาะได้ไปก่อเหตุงามหน้าอยู่ทางประเทศไทยนะก็เหตุงามหน้านะใดเราไปตั้งกล้องในห้องน้ำนะเพื่อจะถ่ายคลิปของเด็กน้อยอ่าผู้หญิงที่ เข้าไปใส่บริการในห้องน้ำก่อนอื่อนหันนะไปเบื้องคิปวิดีโอกันก่อนนะที่จังหวัดตรังค่ะมีหนุ่มลาวคนนึงโดนตำรวจจับเพราะอะไรรู้ไหมเขามาอยู่เมืองไทยมาทําคุณผู้ชมที่จังหวัดตรังค่ะมีหนุ่มลาวคนนึงโดนตำรวจจับเพราะอะไรรู้ไหมเขามาอยู่เมืองไทยมาทำงานในเมืองไทยเนี่ยงานที่เขาทำก็คือขายคลิปลับคลิปแอบถ่ายเด็ก สาวๆตามห้องน้ำสาธารณะรายได้เป็นแสนอ่ะก็คือไปไล่แอบถ่ายเด็กอะนะไปตั้งกล้องเอาไว้แล้วเด็กอะรู้ตัวเพราะอะไรรู้ไหมคะคลิปอะมันขายมันก็มีคนแบบดูดไปแล้วไปแชร์แชร์ชรส่ต่อกันจนไปถึงหน้า ้าตัวได้ดูเองอะ่ะเด็กๆอะค่ะอายุแบบ16อะไรอย่างนี้รวมตัวกันนะเด็กและเยาวชนอะไปแจ้งความกับตำรวจจนที่สุดเขาขยายผลจนแบบสืบทราบอะตามจับกลุมตัวนายนโมค่ะอายุ31ปีชาวลาวนะคะชื่อจริงคือนายอิงคำปานบุญยวงศโดนจับ เพราะว่าเด็กๆไปแจ้งความที่สพรัศดาเนี่ยโดนโดนแอบถ่ายน้โมมาแอบถ่ายในห้องน้ําสาธารณะนะคะยึดโทรศัพท์มือถือคอมพิวเตอร์และกล้องวงจรปิดที่ใช้แอบถ่ายมาตรวจสอบเจ้าตัวก็สารภาพบอกว่าแอบถ่ายคลิปจริงๆอะแหละแล้วไปขายในกลุ่มลับแล้วเงินเนี่ยนะเนื่องจากว่าตัวเองเป็นชาวลาวใช่ไมครัไม่มีบัญชีเขาก็เลยใช้บัญชีของแม่เลี้ยงนางสาวปุญชรัต ในการรับโอนเงินค่าเข้าดูค่าบริการจากลูกค้าจากสมาชิกลูกค้าอยากดูคลิปลับแอบถ่ายในห้องน้ําสาธารณะเหรอจ่ายเงินสิสัปดาละห์ึ่ง0อ,อ,อบาทเดือนละ400เองทํามาแล้วสักพักหนึ่งส่วนใหญ่เอากล้องไปตั้งแอบถ่ายในห้องน้ําสาธารณะในตลาดนัด <c oughs> ในพื้นที่อเอรัศดากับจุดสาธารณะอื่นแล้วดูเนี่ยเข้าห้องน้ําครั้งละ3บาทคือห้องน้ำแบบตามตลาดเอกชนอะไรอย่างน <c oughs> ี้ใช่ไหมนนะเออแล้ว เจ้าของเขาไม่รู้ว่านายคนนี้แอบเอากล้องไปตั้งนะคะทีนี้ทางผู้กงคับการตรํารวจภูธรจังหวัดตรังบอกว่าไอ้ที่เขามาสารภาพบอกว่าเก็บเงินจากลูกค้าแค่เดือนละ400รออ่ะแต่เขาขยายผลแล้วพบว่านายนโมมีเงินหมุนเวียนจากการขายคลิปแอบถ่ายหลายแสนแล้วค่ะครับนี่นะฮะ,ะจับแล้วนโมแล้วนี่มันเกิดขึ้นที่จังหวัดตรังเนาะคืองามล่าหลายที่เปเะเทศแบบนั่นยืนประเทศเขาคนะ่ะแต่เื่อเสียงไปพร้อมนะเพราะว่า ความที่เจ้าไปก่อเรื่องแบบนี้ขึ้นแต่เราได้ทึกจับไปเรียบร้อยนะตอนนี้นะเราก็ได้ติดคุกไปเรียบร้อยนะแบบนี้นะนะมันเป็นขยะของสังคมนะว่าจะควนประเทศใดขยะอันนีนะ้พวกขยะสังคมนะกลับเข้ามาอยู่ในประเทศลราหนะแบ็กเลฟมันไปตลอดชีวิตเลดนะการที่ไปก่อเหตุอันเสื่อมเสีย,ยแกประเทศทราบตัวเองครมันม่นเป็นเรื่องที่ว่าง,งามหน้างามตาเลยนะไปสร้างสารรค์เรื่องดีๆสรรเสริญอยู่แต่น,นี่ไป สร้างเรื่องแบบนี้ขึ้นหันไปตั้งกล้องคลิปถ่ายอันคนที่ไปเข้าห้องน้ำสาาระหันนะ,ะนะแล้วก็ขายในโลกอินเทอร์เน็ตในโลกออนไลน์นะถ้าใครอยากเข้าเบิง้งเข้าชมก็ต้องเสียเงินนะแล้วเราก็มาได้พึ่งเห็ุเอาติดกุ๊กงาไปสะนะนะันะเนาะบบมีอย่างที่จะเอาความคิดเห็นหลายนะกับคนแบบนี้นะขยะสังคมล้วนๆนะที่ดีนะกันนี้ใส่ดีก็มีไรในประเทศหนะันเนาะ หรือว่ายู่ในประเทศไทยที่เข้าไปเบียกขำงานนะแต่ว่าสําหรับเท่านี้เห็นเขาบอกเลยนะว่าแค่ที่เราตัดสินคดีแล้วแล้วนะส่งกลับประเทศเราแบกฤทิ์แล้วโหลดจะให้เขาเราเข้าไปใกล้ในประเทศไทยนะเดี๋ยวเขาจะไปสร้างเรื่องแบบนี้ขึ้นอีกสันดานคนคอยหาเงินแบบแต่มกระหาเงินแบบนั้นน้อยคนหรอกที่จะเปี่ยนนิสัยได้นะที่จะกลับมาเป็นคนดีนะเพราะมาหาเงินแบบนี้มันหาเงินได้แต่ว่ามันหาเงินด้วยความแบบความทุกข์ของคนอื่นนะ มันมเม้นในทางที่ดีนะคนเฮานะ่ะมีสองตีนสองมือนะมีสมองใส่แห่งงานเพราทุกคนเกิดมาต้องใส่แห่งงานนะเม้นเกิดมาเพื่อจะให้ได้คนอื่นอับอายนะคลิปผูผ้หญิงผู้หนึ่งที่รุดออกไปนะมาสร้างความับอายเขาเลยนะบางทีสร้างแผลในใจสร้างปมในใจเขาทั้งๆท,ที่เขากับโหโตัว่าเขาเทึกอลักท่ายแอบท่ายตอนใดนะ มีคนโพสต์ไปตอนไหนเขากรบเบู้นะแต่สิ่งที่เขาได้เห็นในหูปภาพตัวเองแบบนั้นนะ่ะหู้ว่าปมในใจคือเขามีอยางบุก้าเข้าห้องน้ำสาธารณะกล้าบุก้าให้ยังระวาดระแวงไปมืดการที่สร้างปมในใจให้มนุุย์ร่วมโลกเดียวกันนันมันม,เมน่เป็นเรื่องที่ดีนะเอาจกกบ,บ้านตัวเองแล้วไปยุ่งม่งใดไปยุ่งประเทศใดประเทศหนึ่งนะควรจะใส่แห่งงานตัวเองนะใส่สมองตัวเองให้คิดในเรื่องที่ดีเฮ็ดเวียกที่มันซื่อสัจจุต จริลนะบ่าจำเป็นต้องไปเฮ็ดแบบเรื่องให้คลิปแบบเอาไปขายโต้เอาคลิปของคนอื่นไปขายโต๊แบบนั้นนะมันเป็นการละเมิดเรื่องส่วนตัวของคนจะเอาเป็นแบบจ้างจะสุปไปเฮ็ดตามเราเลยเพราะว่าถ้าเกิดบันทึกจับขึ้นมาติดคุกบุคคมค่านะนะแล้วก็ทึกแบ c ็คลิสไปอีกนะคนแบบนี้ให้แบ็คลิสไปตลอดชีวิตเราต้องให้เขาเข้ามาเยียบพื้นแผ่นดินไทยอีก เขาไม่ได้เข้าข้างไทยเด้อเพราะว่าถ้าเกิดเราออกไปถ้าเกิดบาเราออกจากประเทศเราไปแล้วกับเข้ามาในประเทศไทยอีกสร้างเรื่องแบบนี้ขึ้นมาอีกนะประเทศเราจะงามหน้าไปอีกนะจะมีแต่ความเสื่อมเสียเข้ามาสะนั่นเล้วนะแบล็กลิสต์ตลอดชาติเราที่ส่งกับนะนะก็โบเห็นดีเห็นงามกับคนที่ว่าเหตุเรื่องแบบนี้ขึ้นมาได้นะมันมีความเป็นมนุษย์ปานาซึ่งเราเหตุมาแต่โดดแล้วเราไม่ได้เพิ่งเหตนนะุเพราะว่าเราก็มีเงินหมุนเวียนอยู่ในแมนซีอัน แม่ฮักของเราค่ะนะลายแส,สด็จแสดงว่าเราก็เฮดมาโดนแล้วมันบมอนถ้าเฮดในประเทศเราฮ่นะพวกเจ้าอาจจะบดได้ติดคุก,นะพกเพรา,าจจะบาตำรวจอันคะ่อนข้างบุ้งนะแต่่าถ้าเกิดเฮดในประเทศไทยอันพวกเจ้าติดคุกเงาเงาอีลีนะออกมาละกาทึกคาบป,ปับ๊บใส่จะค่าทึกคับไล่ออาแก,กประเทศดิคัก<ะ>นะบัดนี้หัะนะ เทมพอเทือกเขามาเฮ็ดข้าวดังตะพึตตะพื้นออกพอทัดกันไปเนาะเป็นคนดังขึ้นมานะใส่ความหู้ของตัวเองที่เฮียนมานะหากินนะนะเฮ็ดเวียกเก็ฑงานนะถ้าบ่มีความหู้ลายก็คขายแห้งงานขายแห้งตัวเองนะเพราะทุกคนนี่มีอยู่สองอยางที่เกิดมานะนะขายความหู้และกระขายแห้งงานในสิ่งที่เจ้าเฮ็ดขึ้นมาหนาะะมันเฮ็ดให้ ภาพพศของภาพภาพพศภาพลักของประเทศเสียหายเพราะเจ้ามันมีเสื้อซาสันซาดเป็นคนลาวที่ไปโก้เรื่องแบบนี้อยู่ในประเทศไทยเนะนี่ควรคิดตื้นต้นแบบนี้นะนะอย่าข่าเงินแบบง่ายๆแบบนี้นาะนะกวรคิดตื้นต้นแบบนี้นะขอบอกเลยว่าเฮ็ดไปได้่วงหนึ่งนะมันก็อาจ,จีพดีแต่เฮ็ดไปมันก็ไม่ได้ดีตลอดชีวิตเพราะแนวดมันก็ต้องโปเต มันเป็เม่นเรื่องเราดีๆได้นะการไปสร้างปมให้เด็กน้อยขึ้นไหมหันมันบป็เม่นเรื่องดีอย่างทั้งนั้นเลยนะนีแล้วแหละนะที่ชึกจับไปห่นะเดียวกัอันให้เขาส่งกลับเข้ามาอยู่ในประเทศเราแหละย่าให้เราออกไปใส่นะ